สวัสดีทุกคนมาตามนัดกันเหมือนเคยนะคะกับข่าวห้ามพลาด EP ที่ 03 แห่งปี 2024 จัดอันดับข่าวร้อนประจำสัปดาห์มีทั้งข่าวรักเลิกและข่าวความสูญเสียมากันที่อันดับ 5 เริ่มกันที่ความรักของคู่กระต่าย พรรณนิภาและสามีครูไพบูลย์ แสงเดือนที่ถึงทางตันต้องยุติบทบาทสามีภรรยากันซะแล้วหลังครองรักฝ่าทัวร์ลงกันมา 3 ปีจนมีพยานรักเป็นลูกชาย 1 คนโดยก่อนหน้านี้โซเชียลของทั้งคู่ได้มีความผิดสังเกตโพสต์แต่ละอย่างมีนัยยะทั้งการลงรูปแคปชั่นต่างๆรวมถึงการลงเพลงในสตอรี่ที่สื่อได้ว่าเหมือนคนอกหักจนสุดท้ายชาวเน็ตไม่ต้องเดาเพราะกระต่าย พรรณนิภาออกมาเปิดใจผ่านโซเชียลถึงการตัดสินใจแยกทางกันโดยได้เปลี่ยนสถานะสามีภรรยามาเป็นพ่อและแม่ของลูกซึ่งการตัดสินใจทั้งหมดทั้งคู่ได้พูดคุยตกลงกันมาเป็นอย่างดีแล้วส่วนเรื่องงานเพลงนั้นกระต่ายจะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไปและขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่หลังจากที่ข่าวออกไปก็มีความคิดเห็นต่างๆนานาเข้ามามากมายครูไพบูลย์ก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วย หลังจากสงบศึกปมท้องไม่รับกันไปแล้วแอมมี่ เดอะบอททอมบลูส์ก็รู้สึกสำนึกผิดโดยได้โพสต์ขอโทษเมรี คัมภีร์อดีตแฟนสาวที่เป็นแม่ของลูกล่าสุดเจ้าตัวยังเปิดใจว่ายอมรับที่ผ่านมาเป็นบทเรียนอยากแสดงความรับผิดชอบอย่างตรงไปตรงมาและอยากเข้าไปขอขมาผู้ใหญ่ถึงสิ่งที่ทำลงไปด้วย
ผมก็คิดว่ามันเป็นบทเรียนแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เห็น คนข้างๆที่ว่ามีใครยืนอยู่ข้างๆเรา support เราต้อง แสดงความรับผิดชอบให้ชัดเจนแล้วก็ ตรงไปตรงมา ให้มากขึ้นไม่ได้มีใครขู่เข็ญบังคับอะไรนะครับแต่ก็เราอยากแสดงความจริงใจเราก็อยากจะเข้าไปพบเลยขอขมาผู้ใหญ่เราคิดว่าเราได้ขอโอกาสเข้าไปเจอเป็นการส่วนตัวแล้วแล้วก็ ในเรื่องเขียนเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันเป็น ภาษามันดูประดิษฐ์ประดอยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นภาษาผมแต่ว่าก็ยอมรับตรงๆว่าก็มี เพื่อนๆก็ไม่อยากให้จับมือถือแล้วไม่อยากให้โพสต์อะไรแบบตามอารมณ์เขาก็ตรวจเช็คแต่ว่าชัดเจนครับว่าเป็นภาษาผมเพราะว่าผมก็อยากจะ ถ้าไม่ได้สื่อสารกับเขาโดยตรงผ่านตัวกลางผมก็อยากจะให้ คนอ่านอย่างตัวเขาจะรู้ว่าเป็นผมเขียนเอง
อันดับ 3 มาถึงข่าวที่ทีมเมียหลวงต้องเฮกับความคืบหน้าคดีที่จูน เพ็ญชุลีหนูแก้วภรรยานักร้องหนุ่มชื่อดังหนุ่มกะลายื่นฟ้องบุคคลที่ 3 ที่เป็นเหตุทำให้ครอบครัวพังตอนนี้ศาลได้ตัดสินแล้วโดยให้จำเลยชดใช้เป็นเงิน 4 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยย้อนไปก่อนหน้านี้ทางจูนได้มอบหมายให้นายอนุสรณ์อสุรพงศ์หรือทนายพัฒน์ยื่นฟ้องนางสาวเอซึ่งเป็นนามสมมุติต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีเนื่องจากทำให้ชีวิตคู่และครอบครัวมีปัญหาพร้อมเรียกค่าทดแทนเป็นเงิน 10 ล้านบาทโดยเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาศาลได้มีคำพิพากษาให้นางสาวเอจ่ายเงินให้จูนเป็นจำนวนเงิน 4 ล้านบาทซึ่งจูนพอใจในคำตัดสินของศาลแต่ก็จะดูอีกทีว่าทางจำเลยจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างจูนกับหนุ่มกะลานั้นขณะนี้ยังไม่ได้หย่ากันแต่ทั้งคู่ยังคงสถานะเป็นเพียงพ่อและแม่ของลูกเท่านั้น งานนี้ทนายพัฒน์ทีมเมียหลวงก็ยังโพสต์บอกอีกว่า คดีนี้ได้ค่าทดแทนเยอะสุดในประวัติการ พร้อมติดแฮชแท็กแบบสุดจี๊ดว่า แพงที่ไม่ต้องพยายาม อันดับ 2 อิจฉาไปกับความรักของพี่พีททายาทเจ้าของโรงพยาบาลดัง กับนักแสดงสาวน้องแก้มบุ๋มปรียาดา ที่ใครๆก็บอกว่าพี่พีทไม่ควรมีคนเดียวในโลก หลังจากที่พี่พีทคุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อปีที่ผ่านมา ฤกษ์ก็ออกมาแล้วว่าทั้งคู่เตรียมเข้าประตูวิวาห์กันในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยงานแต่งพี่พีทตามใจแก้มบุ๋มทุกอย่าง อยากได้อะไรขอให้บอก พี่พีทจัดให้เสกทุกอย่างได้ดั่งใจ มีแฟนดีอย่างนี้ ก็แทนที่จะราบรื่น แต่ก็ยังไม่วายมีเกรียนคีย์บอร์ดมาแซะหาว่าจับผู้ชายรวย งานนี้แก้มบุ๋มก็ตอบกลับอย่างสะใจว่ามีปัญญาจับได้แบบเธอหรือเปล่าล่ะ
ก็เคยมีปัญญาไหมอะคะ
สะใจอ่ะ
นี่หนูแต่งตัวธรรมดานะ แต่ก็ดูมีปัญญาอยู่พี่พีทโอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
จะเอาเขาหรือเอาหนูดีคะ จับผู้ชาย ดาราตกอับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยบอกว่าอีก10 ปีก็ยังไม่ตกอับดูจากเงินแล้วอะ เขาท้าทายเราไง ถ้าวันไหนอารมณ์ไม่จอยก็บอกไม่สนใจรำคาญ
อย่ายอม
เย็นไม่ได้แล้วพี่พีทอย่างนี้มันต้องจัดการ อ่ะรู้สึกยังไงคะที่เขาบอกว่าพี่พีทไม่น่ามีคนเดียว
มีคนเดียวเป็นของเขาครับ
สวยมองลงสองมองสองมองสองมองหน่อย สองมอง
จะบอกให้ปีนี้นอกจากแอนโทเนียแล้วก็แก้มบุ๋มนี่แหละค่ะ
มาถึงข่าวเศร้าของวงการบันเทิงที่ได้สูญเสียดาวไปอีกหนึ่งดวง เมื่ออดีตดาราสาวสุดเซ็กซี่หญิงจุฬาลักษณ์วัย 45 ปี ได้เสียชีวิตลงหลังป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนานนับ 10 ปี แต่หญิงใจสู้มากๆไม่เคยบอกใคร เพราะไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง หญิงจุฬาลักษณ์เป็นทั้งนักแสดงและนักร้อง มีผลงานมามากมาย โดยมีละครที่หลายคนยังจำกันได้ คือทอฝันกับมาวิน และผลงานที่สร้างชื่อให้กับหญิงมากๆ ก็คือภาพยนตร์เรื่องพระอภัยมณี จากนั้นภาพความเป็นเซ็กซี่สตาร์ของหญิงก็เฉิดฉายในวงการบันเทิงขึ้นมาจนกระทั่งหญิงได้แต่งงานกับเดวิด อิสมาโลน สามีชาวฝรั่งเศสซึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ หญิงก็ได้ห่างหายจากวงการบันเทิง ผันตัวไปอยู่เบื้องหลัง เป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ต่างประเทศ และทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการดูแลน้องแองจี้ลูกสาววัย 14 ปี หญิงได้ทำหน้าที่แม่ได้อย่างสมบูรณ์มากๆ ทั้งผลักดันและสนับสนุนน้องแองจี้ จนได้เป็นนักกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตทีมชาติไทย และน้องแองจี้ก็มีเป้าหมายที่อยากจะไปถึงฝันสู่โอลิมปิกด้วย
คงเพราะลูกเขานั่นแหละมั้ง <laughs> นะ แม่คิดว่างั้นนะเพราะลูกเขาแหละเขาถึงทำทุกอย่าง ไม่ให้เขาบอกไม่ให้เดือดร้อน ก็เขาก็เป็นห่วงลูกสาวเขานั่นแหละ ลูกสาวเขาแหละ เขาก็อยากให้ลูกไปถึงโอลิมปิก <laughs> ลูกสาวเขาหวังไว้อย่างนั้น แต่เขาก็ไม่อยู่ทัน ก็สู้ใช่ เขาสู้เพื่อ ลูกเขาแหละ ก็บอกว่าลูกไป สบายไปเป็นนางฟ้าเถอะ สบายๆไม่ต้องห่วงแม่ไม่ต้องห่วงลูกแม่ก็จะดูแลให้